สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็อุ้ยดอกไม้สวยแท้งามแท้น้องพี่น้อง ดอกไม้สวยจริงๆนะคะ สวนหย่อมนะคะ FC นะคะ ดอกไม้สวย เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรกับสมร ชาแนลนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็ได้มา โอ้โห ก็จะมาหาน้องมีสวัสดีค่ะ
ยายสมรสวัสดีครับ โอ
อ้าวยายสมร้
โอ้โห
ย
ครบ3 เดือนแล้วเหรอ
เออ
ครบจน15 วันแล้วเลย15วันแล้ว
อ๋อเลยมาครบกำหนดก็รีบมาเลย
ว่าแล้ว ยายสมรต้องนั่งนับวันนับคืนแน่นอน
<laughs> เป็นไง
โอ้
สบายดีไหมตั้งกล้องก่อน
สบายดีของมีมาฝากกะละแมที่ขอ้รภูมินะคะ
นะคะ โอ
อร่อยที่สุดขึ้นชื่อเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะกลับวันนี้ใช่ไหม
ยัง ยังไม่กลับสิโอ้ยคิดถึงจะตายเลย
นึกว่าจะกลับจะเรื่องว่าจะกลับเลย
คิดถึงน้องเมย์มา เข้าไปดูให้ทุกคลิปแต่บางทีก็ไม่คอมเมนต์ ดูตลอดคลิปมันลอยไป เป็นไงน้องแฝด
อยู่บ้านทำอะไร อยู่บ้านทำอะไรบ้างยายสมร
ไม่ได้ทำอะไร คุยอะไรนะ
พอดีเมย์เอามารัดพุงเพราะว่าช่วงนี้เดินแล้วมันหน่วง
อ๋อเหรอ เป็นไงน้องดิ้นไหม
เวลาเดินมันจะ
แล้ว
เราก็นิ่งอยู่
ทำไมมีน้องแล้วสวยจังเลยสวยกว่าเดิมสวยอยู่แล้วสวยกว่าเดิมอ่ะสงสัยได้ลูกสาว
เออ เนาะ
ไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ได้ลูกสาวแน่ๆเลย
อาจจะ ครับแน่นอนแน่นอน
ได้ลูกสาว100% เพราะสวยแม่สวยขนาดนี้ลูกสาว
มีคนนึงอ่ะลูกสาว
เหรอ
อีกคนนึงต้องลุ้นว่าชายชายไหม
อ๋อเหรอ
เป็นแฝดเป็นแฝด
จริงเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำไมไม่ตั้งตรงนี้ไม่เข้ากล้อง
เออ เดี๋ยวตั้งนี่ตั้งนี่ก็ได้
นี่ตั้งตรงนี้ก็ได้ตั้ง
ตั้งนี่ตั้งนี่ตั้งนี่
จะได้เข้ากล้อง
นี่นี่ตั้งนี่ ไปอย่างนี้ดีกว่านะ
จะได้เข้ากล้องให้ยายด้วยอุตส่าห์มาหานะคะนี่มาหาน้องเมย์กับพี่เหน่งนะคะคิดถึงทุกคนคิดถึง
อ่านี่ เออ ยายเอาอะไรมาฝากเนี่ย
เอากะละแม
กะละแม
โอ
มาฝากเอานั่ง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 
้กะละเมกะละเม โอ้มีจะตัดผมเหรอ
นั่ง เดี๋ยวจะตัดผมให้
เดี๋ยวตัดผมให้
เออเมย์ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวจะตัดผมให้
จะให้ยายสมรตัดผมแต่เมย์ไปตัดมาแล้ว
โอ้เหรอ
อืมไม่รู้ว่ายาย
โอ้โห
เออนึกว่า
มาเนาะ
มันมีสองแบบมีแบบด้วยกับแบบไม่ด้วยไม่ด้วย
นึกว่า นึกว่ายายจะมาปีหน้า
อ๋อ
มันมีสองแบบแบบว่าทิ้งง่ายไม่ง่ายแล้วแต่คนชอบ
อืม
โอ้ดีใจจังเลยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ดีใจมาก
อืม
เราอยู่กี่วันยาย
3 วัน
อ๋อเอา
อ๋อ 3 วัน
ลุงบอกพ่อเห็น ผูกแขนได้เท่าไหร่วันนั้นเอากลับมาด้วยค่ะ แกพูดแต่แกหัวเราะเสือปะไปเสือปะไปไปเรียกพี่อนุวัฒน์มาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอาไปเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ไปเรียกพี่อนุวัฒน์มา ขำขำเมื่อเช้านี่ ขำลุงก็พูดเสร็จเขาก็หัวเราะใหญ่เลยนะ
หอม อืม
ชอบแกพูดเล่นแล้วตลกดีนะ ป้าก็จัดแต่เช้าเลยเมื่อเช้า เพราะว่าไม่บอกใครไง
ครับ
เรื่องของเรื่องอยากมาเซอร์ไพรส์
ไม่คือถ้าบอกอะเขาจะไม่ให้มา
ใช่
<laughs>
ทำไมรู้อ่ะใช่
ถ้าบอกเขาจะไม่ให้มาแน่นอน
เขาจะไม่ให้มา
ค่อยเลยรักมาก่อน
ก็เลยกันเลยรักมาเอา
ทีนี้พอเขาถามว่าอยู่กี่วัน3 วันก็จะไม่ใช่3 วันแล้ว
อืม
ก็เลยบอกว่า ถ้าบอกปุ๊บเดี๋ยวไม่ได้มา
เดี๋ยวไม่ได้มา
FC ก็ถามตลอดยายไปไหนยายไปไหนก็ไม่กล้าบอกไลฟ์มาก็ไม่บอก FC ก็ถามอยู่นั่นแหละว่ายายไปไหน
พอกลับมาแล้วรู้สึกเหมือนว่ายายสมบรยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย เร็วมากเลย
FC ก็ถามว่ายายไปไหนยายไปไหน โอ้ยถามอย่างนั้นแหละก็บอกไม่บอกค่ะเดี๋ยวเอาไปดูคลิปเลย
อืม
ไม่บอกเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าพื้นที่
เสียบอกว่ามาแล้วไม่บอกใครเลยเหรอไม่บอกป้ามาบอกว่าไม่ได้บอกก็เลยว่าอย่างนี้
ครับ
อร่อยไหมคะเขากินอยู่เนาะเขาไม่ใส่สารกันบูดอยู่ได้3
อร่อยครับ
วันห้ามใส่ตู้เย็น
อืม อืม
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นกินได้3 วัน วันนี้วันแรกแล้ว
อืม
ถ้ากินไม่หมดอยู่ได้3 วันแต่มันก็อร่อยนะ
สุรินทร์นี่ก็มีที่เที่ยวเยอะเนอะ
มีที่เที่ยวเยอะ
อืม
แหล่งเที่ยวเยอะเลยแหละร้านกาแฟผุดขึ้นเหมือนกับดอกเห็ดสระว่ายน้ำก็ผุดืเหมือนกับดอกเห็ดเหมือน
อ ม
โอ
ทำเหมือนอยู่ในกรุงเทพเลยสระว่าย
้
เมืองเขาเจริญเนาะ
น้ำอ่ะ
อืม
สระว่ายน้ำเขาทำเหมือนในกรุงเทพหมดเลยอ่ะ
ครับ
มีตั้งหลายที่แข่งกันน่ะ
เออน่ากิน อร่อยไหมครับเนี่ย
เขาออกรายการต่อยไตรภพด้วยนะเขามาถ่ายทำไปออกรายการแล้วเขาก็มาถ่ายที่โรงงานด้วยแล้วก็ไปถ่ายที่เอาไปออกทีวีด้วย
อ๋อ ครับ มันจะมีกลิ่น
เขาไม่ใส่สารกันบูดกินใบตองแห้ง
กลิ่นใบตองแห้ง เป็นเหมือนว่าปรุงกลิ่นโดยธรรมชาติ
มีแต่มะพร้าวล้วนๆไงกับข้าวเหนียว
ครับ กะละแมเนี่ยทำจากอะไร
ทำจาก
ครับผม
นี่
ดังอ่ะ
กะทิแป้งน้ำตาล
ใช่กะทิแป้งน้ำตาลแล้วก็ด่าง
กะทิกวนกวนกวน
ถั่ว
สีธรรมชาติ สีมาจากด่างแบบว่าเขาเผากากมะพร้าวอ่ะ
อ๋อ
เออ
สีกากมะพร้าว
อ๋อ
เอากากมะพร้าวเผาไฟแล้วก็เอาขี้เถ้ามันมากรองเอาน้ำมันอ่ะ ที่มันออกดำๆมันอ่ะ
อืม
เหมือนสมัยพ่อแม่โบราณพาทำสมัยแต่ก่อนข้าวเหนียวเปียกปูนเกี๊ยวปูนหนึ่งนะสีดำๆเขาใช้สีธรรมชาติหมดเลย
ครับ อืม
ทำอะไรกินหรอหอมจังเลย
หน่อไม้ผัดไข่
โอ้โห
ในหน่อไม้มาจาก
กินมื้อไหนนี่
แม่ออฟแม่เจี้ยง
อืม
เหรออ๋อแม่เอามาให้เหรอ
ประมาณนี้นะครับอ่ะ
หน่อไม้หวานกินเผ็ด
ดีใจมากเลยนะคะมาเจอคนสวย เพราะว่า น้องเมย์สวยมากๆเลยอ่ะดูในคลิปพูดน้องเมย์ทำไมสวยจังอ่ะได้ลูกสาวแน่ๆเลยลูกสาวแน่ๆเลย
หมอบอกว่าตรวจนิฟก็ลุ้นว่าจะมีโครโมโซม Y รวมอยู่ไหมถ้ามี Y ก็แน่นอนนะชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
เต็ม3 เดือนยัง
3 เดือนกว่า
โอ้เห็นไหมคลิปนี้ก็ลอยมา คลิปที่ยายอวยพรให้หนูบอกว่าให้หนูได้ลูกแฝดจำได้ไหมก็3 เดือนเนี่ย
<laughs>
คลิปนี้ก็ลอยมาเฉยเลย
3 เดือนพอดีเนาะ
3 เดือน
3 เดือนกว่า
3 เดือน 15 วันแล้วนี่อันนี้วันที่เท่าไหร่
3 เดือน
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
21
21ก็ยายไปวันที่13มันก็เกินมาประมาณกี่วันเนี่ย3 เดือน
ประมาณ 3 เดือนเกือบ14 วัน
3 เดือนกว่า
นั่นแหละเห็นไหม ไปได้เกือบ3 เดือนครึ่งเองแป๊บเดียวเองเร็วโอ้โห3 วัน
เก่งมากเลย กลับบ้านได้ตั้งกลับบ้านได้ตั้ง3 เดือนนะ FC เก่งมาก
นี่นับวันรอเลยนะเนี่ย นับวันแบบว่าจะเมื่อไหร่จะได้กลับมา
นับวันรอไม่พอพี่เน่งรู้ไหมว่าได้ผู้ติดตามเท่าไหร่3
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดือน
เท่าไหร่
ระวังร้อนค่ะ
ได้ผู้ติดตาม 33,000
โอ้ 3 เดือน30,000ได้เยอะกว่าเราอีกอ่ะ
33,000
อุ้ยแสดงว่ายายต้องกลับบ้านแล้วแหละ
เออ
ตอนนี้เหลือ5,000ยายจะ
ครบแสนซับ
ใช่ค่ะมาถึง5,000ดีเลย มันจะ60,000แล้วเนี่ย
อ๋อยายก็อยู่ไปที่อะไรนะพิษณุโลกเลยใช่ไหม
ไม่
อืม
ลุงบอกว่าไม่ให้ไป
อ๋อเหรอ
ใจอะอยากไปแต่เพื่อนบอกว่าไม่ให้ไปถ้าอยากให้ไปก็ดีสิ
อืม
เดี๋ยว
เดินทางลำบาก
ไม่หรอก เออ อยากไปแล้วได้ไปไหมพี่เหน่งจะไปไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ไป
เออเพราะว่าเดี๋ยวน้องเนาะ
ไม่เหนื่อยเดินทางเริ่มปวดหลังแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ไม่แบบว่าเราท้องอ่อนด้วยเราเดินทางไกลๆมันจะ
ใช่ ใช่
กระทบกระเทือนน้องด้วยอะไรด้วย
มันขึ้นเขาลงเขา
อืม
เราต้องประคบประหงมเขาไว้หน่อยนะ
ครับ
ท้องแรกด้วยเราก็ไม่รู้
ครับ
เราต้องท้องแรกมันเรา ยังไม่รู้เนาะ
แต่สมรทานข้าว
เอาข้าวไหมคะ
เดี๋ยวเขาเดิน
เอาตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้โห
ที่หน่อไม้